อันนี้สำหรับพี่ชินะครับ ตอนเช้าตื่นมานะครับ ก่อนที่จะไปโรงเรียนก็ จะทำอย่างนี้ประจำทุกๆเช้านะครับ โดยเอาธงชาติมาแขวน แล้วก็ จะเชิญธงชาติแล้วก็ร้องเพลงชาติในทุกๆวันนะครับ แต่ธงชาติอันนี้ก็เป็นธงชาติผืนใหม่นะครับ ที่พี่ชิได้มาเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เป็นธงชาติ ผืนใหญ่เลยทีเดียว อันนี้พี่ชีชอบมาก น้องๆรู้ไหมว่าวันที่ ยี่สิบแปด กันยานะ เป็นวันที่ เขาเรียกว่าวันพระราชทานธงชาตินะครับ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานธงชาตินะครับ ให้กับปวงชนชาวไทยเมื่อ หนึ่งร้อยแปด ปีที่แล้วด้วยนะครับ ปีนี้เป็นปีที่ครบ หนึ่งร้อยแปด ปีพอดีนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเพลงชาติไทยนะครับ พี่ชิจะเชิญธงขึ้นยอดเสาแล้วนะครับ
ประเทศไทยรวมและเชื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยร่วมไม้ รักสามัคคี ไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่กล้า เอกราชจะไม่ให้ใครคงที สยามเมือง อยากเป็นชาติทะเล พระนามของเทศไทยทวีพิชัยชโย
และนี่ก็เป็นภารกิจของพี่ชิในตอนเช้าๆนะครับ คุณน้องๆหนูๆ